สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของครูคิวอีกแล้วเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องซึ่งปัจจุบันครูคิวอยู่ที่บ้านห้วยเลือดพี่น้องเป็นบ้านแห่งหนึ่งที่อยู่กลางเส้นทางเนาะอ่าเป็นบ้านที่ขึ้นกับเมืองน้ำทาแขวงหลวงน้ำทาพี่น้องเนี่ยก็บ้านมีประมาณนี้พี่น้องเนาะประมาณนี้ซื่อแล้วก็เบื้องนี้ก็มีเลียบทางไปซื่อๆเนาะ ลุ่มหันก็จะเป็นน้ำทาละก็มีบ่หลายหลังคาเรือนดอกพี่น้องเนาะซึ่งได้ข่าวว่าเขาเจ้าแบบย้ายครอบครัวไปอยู่บ่อนอื่นหลายเติบพี่น้องเนาะก็เขาเจ้าก็จะมียางพาราพาราหลายเติบ แต่ว่าอ่าบ้านแห่งนี้นะพี่น้องเนาะบ้านแห่งนี้เขาเจ้าก็ดำรงชีวิตกันอยู่แบบนี้แหละหาเช้ากินค่ำเนาะอ่าบางครอบครัวก็จะมียางพาราปาด บางครอบครัวก็เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนไป แต่ก็มีครอบครัวหนึ่งที่ชาวบ้านแนะนำมาเนาะชาวบ้านแนะนำครูคิวมาว่าแบบคันสิเว้าไปก็คืออ่าอำนาจการปกครองบ้านมาเก็บกำรวบรวมข้อมูลแล้วก็คือครอบครัวนั้นเป็นครอบครัวที่ขัดเขินคันสิเว้าไปเป็นครอบครัวที่ทุกข์ยากหั้นนะพี่น้องเนาะครูคิวก็ได้ข้อมูลนำพ่อใหญ่บ้านเพิ่นครูคิวก็เลยมามาเบิ่งตัวจริงเนาะว่าครอบครัวเพิ่นเป็นจั่งใดพี่น้องน่าจะอยู่กลางบ้านพู้นแหละเดี๋ยวพวกเราสิไปถามเบิ่งว่าเป็นจั่งใดแล้วก็พอที่จะเฮ็ดจั่งใดได้แด่พอที่จะช่วยเหลืออิหยังได้แด่ในเบื้องต้นพวกเราก็จะช่วยไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะอ่าเป็นจั่งใดไปเบิ่งนำกันพี่น้องไปรับชมนำกันเลย ก็โอเคพี่น้องพวกเราก็มาฮอดเรือนเพิ่นเนาะเรือนหลังนี้โอ้คือว่ามีไม้มีกระเบื้องนี่นะบ่แม่นหางเรือนสิปลูกเรือนว่ะพี่น้องแต่ว่าชาวบ้านแนะนำว่าครอบครัวนี้คือครอบครัวที่ทุกข์ยากว่าซั่นพี่น้องอืมเบิ่งเนาะพี่น้องไปเบิ่งเรือนประมาณนี้น้อยๆเนาะพี่น้องเนาะน้อยๆไหมเพิ่นอยู่เรือนน่ะอึบอ่าโอ้มืดแท้บ่มีไฟฟ้ามีติ
ไฟฟ้ามีอะ
ขัดเนาะ
โอ้สบายดีไหม
อืม
สวัสดี
สบายดี
นบกันเลย
เอ้าบ่มีไฟฟ้านะ
ขัดนอกมามี
ฟ้าขาดโอ้มืดแท้อันนี้มันเรือนเจ้า
อืม อืม
อันเจ้าก็รู้ภาษาข้อยเนาะ
อืม
อือแต่ว่าบ่เป็น
เอ้อคันเจ้าปากภาษาเจ้าโลดเด้อข้อยให้หมู่ข้อยแปลเด้อ
อืม
เจ้าชื่อหยังเกาะ
ซืน
ชื่อซื่น
ซื่น
อ๋อ
อืม
จักปีแล้วอายุ
พันห้าสิบ
ห้าสิบ
ห้าสิบ
อืม
อันอยู่ในเรือนแม่นแม่นลูกชายเจ้า
มัน อืมลูก
เจ้ามีลูกคนหนึ่ง
อืม
ลูกจักปีแล้วลูก
พัน
สุภา
มาพี่ด้วยมาพี่ดู
เนี่ยนางเฮียเอ้
เออแต่งกินอยู่อ่ะ
อืม
เห็นยังกินเด้
เอ๊ะสบายเลยแน่
แกงผัก
เออซื้อซื้อแอร์
กราบกันเลย
อืม
สบายดีเบิ้งอ่ะสบายดีเบิ้งเออนางนำแม่ ไอ้ท่านนั่นนึงเด้อ
อืม
ซื้อซื้อแอร์อ่ะ
บุญที่ บุญเที่ยง
ซื้อบุญเทียง
อืม
ยังเขาเฮียนบ่
อืม
เขามอยังเหรอ
มห้า
มห้า
ต้ม
อืม
อ๋อโอเคโอเคไปแต่งกินเลยบ่เดี๋ยวไฟสิไหม้มอ <laughs> เดี๋ยวลมนำแม่โตก็ได้ เออแม่ซื่นเนาะ
อืม
ซื่น
อืม
อืมเฮ็ดไร่อะอาชีพ
อืมเฮ็ดให้อ่ะ
เฮ็ดไร่เจ้าแม่นชนเผ่ากึมุ
อืม อืม
อ๋อโดยโดยโดยเฮือนนี่อยู่นำกันจักคน
ถึงสามคน คนหนึ่ง คน พิมาคน
อยู่เฮือนนี่มีสามคน
อืม
มีเจ้าแล้วลูกชายเจ้า
อืม
แล้วอีกคนนึงเป็นไผ
แม่น้อง
น้องเจ้า
อืม
ไปไสเดี๋ยวนี้
อยู่ให้
บ่มาอยู่เฮือน
บ่
อยู่ไร่เจ้า
อืม
แม่นน้องเจ้าน้องสาวหรือน้องชาย
อืมน้องชาย
น้องชาย
อืม
โอ้เป็นเป็นบ้า บ่บ้าติ
ป้าคน
เสียจิต
คนคนเสียจิต
นวดมะ
อืม อืม
แล้ว เจ้าเป็นคนเลี้ยงเรานี่ เจ้าเฮ็ดให้เลี้ยงเรา
อืม อืม
เจ้าเลี้ยงลูกเด้
อืม
โธ่ อันข้อยถามหน่อยหนึ่งเด้อ
อืม
พอดีอ่าข้อย ได้ยินข่าวเขาเจ้าบอกว่าอยู่บ้านเฮาแม่นบ้านห้วยเลือดเนาะเขาเจ้าบอกว่าเจ้าแม่นครอบครัวที่ว่า
อืม
ทุกข์ยากอะนะคันสิเว้าไปแม่นนะ
อืม แม่นโอ
<coughs> จน อืมเจ้าบ่มีผัว
บ่
อืม ซั่น อันผัวเจ้าไปไสซั่น
ไปตายแล้ว
ผัวตาย
อืม
แล้วเจ้าเลี้ยงลูกคนเดียว
อืม
เจ้าส่งลูกเจ้าเรียนฮอดมหกพู้นน่ะ
อืม
โอ้เก่งแท้ อาชีพคือเฮ็ดไร่เนาะ
อืม
ปีนี้เฮ็ดบ่ไร่
เฮ็ดน้อย
เอาคือบ่เฮ็ดหลายล่ะ
เฮ็ดหลายบ่พอบ่บ่บ่ไปจิต
เฮ็ดหลายนี่บ่มีผู้เสียหญ้าช่วย
อ๋อเฮ็ดหลายบ่มีผู้ช่วย เจ้าคนเดียว
อืม อืม
ลูกชายไปเรียน เจ้าคนเดียวเสียหญ้าให้
อืม อืม
อ๋อ แต่กี้แม่นไปไร่มาเนาะ
อืม
<laughs> เขาไร่งามแหละเขาไร่
บ่งาม
บ่งาม
อืม
<coughs> ซั่นเรือนเจ้านี่แม่นไผแปลงให้ เจ้าแปลงคนเดียวว่ะ
บ่ ตายโอแตงเอ็มโอแตง
อืมพี่น้อง
เอ็ม
เอม
เออเอ็มเฮ็ดแปลให้
อืม
เอมแม่นแม่นพี่น้องอะ
อืม
พี่น้อง
เขาเจ้าแปลงให้
พี่น้อง อืม
อ๋อซั่น เจ้ามีอ้ายเอื้อยน้องนำกันหลายบ่อยู่บ้านนี่
มีโอ ข้างในมือเรือนข้างในมือเรือน
อ๋ออันนั้นก็แม่นพี่น้องเจ้าติ
อืม
อ๋อ โดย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  อืมเออข้อยเห็นไม้อยู่กองล่างหั้นแม่นไม้กับกระเบื้องหั้นแม่นเจ้าสิเฮ็ดเรือนนะ
บ่เทของเอ็มว่าเพิ่นนะ
บ่แม่นของเจ้าอะ
บ่
เอ้าไม้อยู่กองล่างนี่แม่นของของพี่น้องเจ้า
อืม
ข้อยว่าแม่นของเจ้าเฮ็ดเรือนบ่แม่นนะ
บ่
บ่แม่น
อืม
อ๋ออันนี้นี่แม่นเรือนหลังนี้เขาเจ้าปลูกให้เจ้าได้จักปีละ
ปีคลาด
ปีกาย
ปีกายนี้
อืม
ได้สองปีเนาะ
อืม
อืมโดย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 ขออนุญาตเข้าไปท้ายในเรือนเจ้าก็ได้อะ คลำที่บ่คลำอะ
บ่บ่คลำ
ขอขอท้ายนิดนึงนะ
อืม
อืมเนาะเรือน
ไปอะ บ่เห็น
บ่มีไฟก็ได้
บ่บ่มีไผ
เนาะเรือน ไฟไฟฟ้าเจ้านี่แม่นดอกมันขาด
อืมมันขาดดอก
ซั่นเจ้าเจ้าต่อนำไผสายไฟนั่นบ่เจ้าต่ออยู่เรือนเขาเจ้าหั่น
อืม
เรือนพี่น้องติ
เฮือนเฮาแลเฮือน ขี้มือเฮือนข้างครัวนี่
เรือนหยังก็
อันนี้ก็เฮือนครัวมาแล้วนะ
อ๋อ
แต่เฮือนใหญ่สุดตัวนี้
อืมเฮือนนอนแน่
อ๋อ
นอนหัน
อันนี้มันเฮือนเฮือนใหญ่เจ้า
อืม
อ๋อจะมีเฮือนสองหลังซั่นน่ะ
อืม
อ๋อ
พี่น้องเปียงให้แต่ละเฮือนครัวเฮือนอยู่
อะอันนั้นแม่น เฮือนนอนเจ้าเนาะ
อืม
เอ้าอันนี้มันเฮือนครัวซื่อๆติ
อืม
อ๋อข้อยคิดว่านี่มันเฮือนนอนฉันคือว่ามีบ่อนนอนอยู่นี่
บ่
มันไผนอนนี่
น้องชายนี่
น้องชายผู้เป็นบาหานอนนะ
อืม
อ๋อโอเคโอเคโอเคข้อยเลยคิดว่าเฮือนหลังนี้แม่นเฮือนแบบแม่นเฮือนอยู่เจ้าเลยหั้นนะมันก็น้อยโพดเฮือนหลังนั้นเนาะ
อืม
อ๋อ โดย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 เดี๋ยวนี้มันแต่งกินซื่อๆ
อืม
<laughs> พี่น้องนี่เป็นเฮือนครัวเนาะคิดว่าเป็นเฮือนใหญ่เบิดเนาะ เฮ็ดหยังกินเนาะ
แกงผัก
แกงผัก
โดย
อืมโอ้อันนี้ บวงใหญ่นี่มันเฮ็ดเอาเอาไม้เฮ็ดว่ะ
โดย
<laughs> คักเนาะ อืมโดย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 
ลูกจะมาเราก็เต้นี่ ครับ
อ๋อก็ เจ้าก็บ่ได้ขาดเคินหยังหลายติเนาะเอ้ยเนาะ
ขาดโอ้เขาก็ ซื้อ คูปีคูปีนะ
เขาได้ซื้อเอา
อืม
เจ้าก็มีเฮือนอยู่ดีจังเนาะข้อยคิดว่าแม่นเฮือนหลังนี้แม่นเฮือนเจ้าแบบแบบมันน้อยบ่แม่นเนาะ เฮือนใหญ่เจ้าก็มี เจ้าซื้อเขาซุปี
อืม
ซั่นเจ้าเฮ็ดไร่บ่ได้อะ
บ่ได้
ปีแล้วได้เขาจักเป๋าให้
ห้าเป่าแล้ว
ปีปีแล้วได้เขาหาหาเป๋า
อืม
อ๋อ ซั่นเดี๋ยวนี้เขาได้ซื้อกินนะซุมื้อนี้
อืม
เห็นเขาอยู่ในหันแม่นเจ้าไปซื้อเอา
อืม
อืม โดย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 อันนี้รู้เป็นไผ
อันนี้มันลูกน้อง ลูกน้องเสื้อนแล้วนี่
เชื่อนนะ
อืม
อ๋อลูกเจ้ามีพี่มีน้องอยู่เนาะ ก็โอเคโอเคสนะ ข่อยอันได้รับข่าวว่าให้มา แบบให้มาหาเจ้าให้มาถามข่าวข่าวเจ้าเนี่ยว่าเป็นจังใด ก็ประมาณนี้เนาะชีวิตของเจ้าเนาะเจ้าบ่มีผัวแล้วก็เลี้ยงลูกคนนึงแล้วก็มีน้องคนนึงอยู่นำก็ถือได้ว่าแม่นเจ้าคนเดียวหมดที่ได้เฮ็ดแม่นนะ
อืม
อ่า
อืม
โอเคซั่นเดี๋ยวข้อยสิเอาเงินจำนวนหนึ่งไว้ให้เจ้าเนอะ
อืม
จะอันใดเจ้าที่ขาดเคินเจ้าก็ไปซื้อเนอะ
อืม
มันเป็นเงินจำนวนหนึ่งที่ว่าเพิ่นฝากมาเด้
อืม
ก็บ่หลวงบ่หลายดอกแต่ว่าข้อยคิดว่ามันมันน่าจะอ่า มีประโยชน์สำหรับเจ้านะ อ่า
อืม
นบขอบใจเพิ่นเด้อ
ขอบใจเนอะ
อ่า
ลูกเอ้ยหลานเนอะ
โดยโดยบ่แม่นเงินของข้อยเนอะเป็นเงินของอันผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเนาะเพิ่นเป็นแม่ฮักข้อยแม่ฮักอยู่ทางอเมริกาเพิ่นเด้
อืม อืม
เพิ่นเพิ่นฝากมาเพิ่นก็ฝากมาจำนวนหนึ่งแต่ว่าข้อยก็จะไปได้แบ่งแบ่งให้เจ้าแด่แบ่งให้คนอื่นแด่นะ
อืม อืม
อันนี้มันสี่แสนกับห้าสิบพันกีบเจ้าเจ้านับเบิ่งโลดเด้อ
อืม
สี่แสนห้าสิบพันกีบก็
อืม
เจ้าอันใดที่ว่าขาดเคินก็ไปซื้อมาก่อนเด้อ
อืม
เป็นจั่งใดก็มื้อหน้าได้ไปได้มาค่อยค่อยมายามมาแวะอีก
อืม
เจ้าสู้ชีวิตต่อไปเด้อ
อืม
<laughs> ข้อยก็บ่ฮู้นี่ว่า อันครอบครัวจะเป็นจั่งใดนะก็พอดีชาวบ้านเขาเจ้าบอกมาข้อยก็มื้อนี้ก็เลยว่างจากเวียกหน่อยหนึ่งข้อยกับหมู่ข้อยก็เลยแล่นมาหาแล่นมา
อืม
ก็พอดีเห็นเจ้าอยู่ก็เลยฮู้เรื่องราวประมาณนี้เนาะจั่งใดก็อยู่ดีมีแรงเด้อสู้ชีวิตต่อไปเด้อ
อืม อืม
<laughs> เดี๋ยวกลับมาเนาะเนาะเอาซั่นจุข้อยได้กลับก่อนเด้อ
เออขอบใจเด้อ
โอเค เดี๋ยวโอเคโอเคอ้าวอยู่ดีมีแรง <laughs>
อืม
อ๋อ นี่คือเฮือนเพิ่นพี่น้องเนาะนี่เป็นเฮือนครัว ที่แรกคิดว่าเป็นเฮือนอยู่เพิ่นเลยบ่แม่นเนาะเป็นเฮือนครัวแล้วก็นั่นเป็นเฮือนแท้ๆของเพิ่นก็ถือว่าบ่อนอยู่บ่อนกินก็ค่อนข้างโอเคเนาะพอพอมีอยู่มีกินอยู่แต่ว่าครูคิวคิดว่าไม้ตัวนี้เป็นไม้เพิ่นบ่แม่นเนาะเป็นไม้ของพี่น้องเพิ่นมาฝากไว้ ก็ชีวิตของเพิ่นก็ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะมีนำกันอยู่อยู่นำกันสามคน เพิ่นเป็นคนเลี้ยงเพิ่นเป็นคนแบบเฮ็ดเฮ็ดไร่คนเดียวอะนะลูกชายเพิ่นก็จะต้องได้ไปร่ำไปเรียนอยู่ในเมืองแล้วก็อ่าน้องชายเพิ่นก็เป็นคนแบบสติสัมปชัญญะบ่ค่อยโอเคพอปานใดเพิ่นต้องเป็นคนเลี้ยงก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเท่าที่ชาวบ้านเพิ่นแนะนำมาอ่ะก็ครูคิวก็ต้องขอขอบอกขอบใจหลายๆเนาะผู้ใหญ่ใจบุญก็คือแม่ฮักอยู่ทางอเมริกาที่ได้ฝากครูคิวมาอ่าครูคิวก็จะได้จัดแจงเนาะแบ่งให้อ่าเพิ่นคนนี้แด่แล้วก็จะได้ไปแบ่งให้คนอื่นแด่อ่าตามสมมกสมควรนี่แหละพี่น้องเอ้ยก็ขอให้แม่จงอยู่ดีมีสุขเนาะตลอดปีตลอดไป บ้านเพิ่นก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะบ้านบ้านเพิ่นก็นี่ เฮือนแต่ละหลังก็ค่อนข้างที่ว่าดีเติบเนาะ นี่พุ่นเป็นสายน้ำ ก็เท่าที่โอลมไปก็พอพอประมาณนั้นนะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ลำบากอยู่เพราะว่าบ่มีไผเฮ็ดไผหาอันหัวหน้าครอบครัวคือผัวเพิ่นก็บ่อยู่อะนะเพิ่นก็ต้องเลี้ยงลูกเพิ่นก็ต้องเลี้ยงน้อง ก็ เอาเป็นว่า มื้อนี้พวกเราได้มาเห็นชีวิตของเพิ่นก็ได้ฮู้เรื่องราวพอคร่าวๆประมาณนี้เนาะอ่าตามที่ชาวบ้านแนะนำมาก็คือครอบครัวเพิ่นนี่แหละเป็นเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งครอบครัวที่ว่าแบบคันสิเทียบกับหลายๆหลังคาเรือนแล้วเพิ่นหันขัดสนกว่าหมู่อะนะ เขาก็ได้ต้องได้ซื้อมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านะเนาะพวกเราก็ได้แบ่งปันไปเล็กๆน้อยๆเท่าที่พวกเราสามารถแบ่งปันไปเนาะโอเคพี่น้องแล้วก็พบกับพวกเราได้ไหมใน อี พี ต่อไปเนาะขอให้หมดสุขสุขคนจงมีแต่ชีวิตที่สุขสงบปราศจากโรคภัยไข้เจ็บพี่น้องแล้วพบกันเนาะพี่น้องเนาะ สบายดี